เคยไหมใช้วิธีเดิมๆเพราะมันเคยพาเรารอดแต่ครั้งนี้มันกลับพาเราล้ม ยินดีต้อนรับกลับสู่กลยุทธ์วิถีเต๋า ช่องที่จะพาคุณไปรู้ทันกลยุทธ์รู้จักจังหวะและรู้วิธีเอาตัวรอดในเกมชีวิต วันนี้คือ อี พี สามสิบสอง ขงเบ้งใช้แผนซ้ำศัตรูจับทางได้ เรื่องนี้จะเปิดเผยอีกหนึ่งด้านของยอดนักวางแผน ที่แม้แต่เขาก็ยังพลาดเพราะความสำเร็จในอดีต ตอนที่แล้ว สุมาอี้ลังเลไม่กล้าบุก ขงเบ้งใช้แผนล่อศัตรูให้รุกก่อนแล้วจึงพลิกสถานการณ์ให้เป็นต่อ ชัยชนะนั้นอาศัยความเก๋าบวกกับแผนจิตวิทยา แต่ในตอนนี้ ขงเบ้งกำลังใช้แผนแบบเดียวกัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และในโลกของกลยุทธ์ เมื่อศัตรูเริ่มเดาทางคุณได้ นั่นแหละคือจุดเริ่มของความพ่ายแพ้ คำถามวันนี้คือ คุณเคยมั่นใจในแผนเดิมเพราะมันเคยได้ผลไหม แต่ครั้งนี้คุณพลาดเพราะไม่ยอมเปลี่ยนเกม แล้วคุณรู้ตัวช้าไปแค่ไหน วันนี้มาดูว่าขงเบ้งพลาดอย่างไร แล้วเราจะเรียนรู้อะไรจากความพลาดนั้นได้บ้าง ในตอนขงเบ้งใช้แผนซ้ำศัตรูจับทางได้ หลังชัยชนะจากการล่อศัตรูด้วยความเงียบ ขงเบ้งมั่นใจว่ากลยุทธ์ความกลวงจะยังใช้ได้อีก เขาเชื่อว่าเมื่อศัตรูมองเห็นความว่างเปล่าพวกเขาจะกลัว ค่ายทัพที่ถูกเปิดโล่ง กำแพงที่ไร้เงาทหาร เสียงกลองปลอมดังก้องในหุบเขา เหมือนผีในเงามืดปั่นป่วนใจคน ขงเบ้งวางซุ่มทัพซ้ำที่เดิม หุบเขาเดิมเส้นทางเดิม กับกับดักเดิมที่ครั้งก่อนทำให้สุมาอี้ถอยหนีแทบไม่ทัน แต่นี่คือความอันตรายของความสำเร็จซ้ำซาก มันทำให้เราเชื่อว่าศัตรูจะโง่เหมือนเดิม สุมาอี้ไม่ได้เพียงแค่มอง เขาจับความซ้ำซ้อน เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายเดิมแรงจูงใจเดิม เขาไม่พูดเยอะแต่สั่งหยุดทัพกลางป่า ใช้เวลาเงียบๆในการฟังฟังลมฟังเสียงฟังความเงียบ เขาส่งสายลับสามสาย ให้เข้าไปตรวจสอบทุกช่องเขา เทียบเสียงกลองเทียบตำแหน่งกองซุ่ม เทียบแม้แต่ควันที่ลอยจากค่าย เพราะทุกอย่างดูเหมือนตั้งใจจะให้เหมือนเดิม และเมื่อเขาแน่ใจว่า ขงเบ้งใช้แผนเดิมโดยไม่มีแม้แต่การดัดแปลง สุมาอี้ก็เข้าใจทันทีว่า นี่ไม่ใช่กลลวงแต่เป็นความเชื่อมั่นที่เกินพอดี เขาจึงโต้กลับโดยไม่ลังเล แผนที่เคยลวงกลายเป็นแผนที่ถูกอ่านทะลุ ความกลวงในครั้งนี้จึงไม่ใช่กลยุทธ์ แต่มันคือช่องโหว่ ขงเบ้งพลาดเพราะคิดว่าศัตรูยังอยู่ที่เดิม แต่ศัตรูเรียนรู้ไปแล้ว แต่กลยุทธ์ความเสี่ยงของการใช้แผนซ้ำ แผนที่เคยสำเร็จคือกับดักที่เนียนที่สุด เพราะมันถูกอำพรางด้วยความมั่นใจ ความสำเร็จในอดีตคือดาบสองคม มันให้บทเรียนแต่ก็หลอกเราว่า ถ้าเคย work มันต้อง work อีกครั้ง แต่นั่นคือกับดัก กับดักที่ไม่ใช่ศัตรูวางไว้ แต่เราวางไว้ให้ตัวเอง ในสนามรบ ศัตรูที่ฉลาดไม่ใช่ศัตรูที่แข็งแกร่ง แต่คือศัตรูที่จำได้ว่าเคยแพ้ยังไง และไม่ยอมแพ้ซ้ำอีก ในเชิงเต๋ามีคำกล่าวว่า น้ำที่ไหลผ่านไม่เคยไหลซ้ำจุดเดิม ดังนั้นการใช้เรือแบบเดิมแล่นทางเดิม จึงไม่มีวันถึงฝั่งเดิมที่เคยถึง เพราะเวลาเปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยน แต่เรามักที่ติดว่าสิ่งที่เคยชนะเท่ากับสิ่งที่ถูกต้องตลอดไป ตัวอย่างจากชีวิตจริง หนึ่ง ในธุรกิจ เคยใช้โพสต์โฆษณาแบบเรียบง่ายได้ยอดขาย แต่วันนี้ลูกค้าเห็นโฆษณาวันละหนึ่งร้อยชิ้น ความสนใจสั้นลง เห็นแล้วต้องสะดุดถึงจะคลิก ถ้ายังใช้โพสต์แบบเดิมเท่ากับเสียเวลาเสียเงินและเสียโอกาส สอง ในความรัก เคยงอนแล้วอีกฝ่ายตามง้อเสมอ แต่พอทำแบบเดิมอีกครั้ง เขาเงียบ ไม่ใช่เพราะเขาไม่รัก แต่เพราะเขาเหนื่อยที่จะเล่นเกมเดิมๆ คนที่ไม่รู้ว่าเวลาเปลี่ยนใจคนได้ ก็มักจะเสียคนที่รักไปโดยไม่รู้ว่าอะไรเปลี่ยน สาม ในชีวิตส่วนตัว เคยสอบผ่านเพราะอ่านแบบย่อ เคยผ่านโปรเจกต์เพราะพูดเก่ง แต่พอเจอเวทีที่ใหญ่ขึ้นคนรอบข้างเก่งขึ้น สูตรเดิมกลายเป็นกับดักที่ทำให้เราหลงคิดว่า เรายังเก่งเท่าเดิมทั้งที่โลกเดินไปไกลกว่าแล้ว บทสรุป อย่าหลงกับแผนที่เคยชนะ เพราะศัตรูเปลี่ยนคนเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยน แต่ถ้าแผนคุณไม่เปลี่ยนคุณต่างหากที่จะกลายเป็นคนล้าหลัง แผนที่ดีไม่ใช่สูตรสำเร็จ แต่มันคือศิลปะของการปรับตัว และคนที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด แต่คือคนที่อัปเดตตัวเองได้เร็วที่สุด กลยุทธ์ที่ถูกต้องยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ ชัยชนะครั้งเก่าคือบทเรียน แต่ไม่ใช่พิมพ์เขียวตายตัว เพราะสิ่งที่เคยใช้ได้ผล ไม่ได้แปลว่าจะใช้ได้อีกครั้ง และยิ่งไม่แปลว่าจะใช้ได้ตลอดไป ในปรัชญาเต๋า การยึดติดคือความแข็งกระด้าง และความแข็งกระด้างคือจุดเริ่มของการแตกหัก น้ำจึงไหลได้ตลอดเพราะมันไม่เคยยึดติดกับรูปร่าง ไม้ไผ่จึงอยู่รอดในพายุเพราะมันโค้งงอได้โดยไม่หัก กลยุทธ์ก็ต้องเป็นเช่นนั้น แผนที่แข็งเกินไปไม่ว่าจะแม่นแค่ไหนก็พังในสนามจริง หลักเต๋ากล่าวไว้ว่า สิ่งที่อ่อนคือสิ่งที่อยู่รอด น้ำไหลลงต่ำแต่ไม่มีวันถูกทำลาย ไม้ที่แข็งเกินไปคือไม้ที่หักเร็วที่สุด กลยุทธ์ที่ดีจึงไม่แข็ง แต่มันลื่นไหลและไม่ยึดติด ในสนามรบ แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ ไม่เคยเชื่อว่าชัยชนะเมื่อวาน จะปกป้องเขาจากหายนะวันนี้ และเขายังรู้ว่า แผนใดที่ศัตรูเดาได้ แผนนั้นไม่มีค่าอีกต่อไป ในชีวิตประจำวัน นักขายที่ยึดติดกับวิธีโทรหาลูกค้าแบบเดิม จะพ่ายแพ้ให้กับนักขายที่เข้าใจ TikTok คนทำธุรกิจที่ยังคิดว่าการตลาดคือแค่แจกใบปลิว จะโดนแซงโดยคนที่เข้าใจ เอ ไอ และ Consumer Journey ผู้นำที่ยังใช้ความกลัวควบคุมคน จะเสียทีมงานให้กับผู้นำที่ใช้ความเข้าใจ เพราะโลกเปลี่ยนเร็ว แต่ความสำเร็จในอดีตทำให้เราช้าลงโดยไม่รู้ตัว ในชีวิตจริงคนที่ล้มเหลวซ้ำซาก คือคนที่ใช้สูตรเดิมในสถานการณ์ใหม่ พูดคำเดิมกับคนที่เปลี่ยนไป เสนอของเดิมให้ลูกค้าที่ต้องการสิ่งใหม่ ทำงานแบบเดิมกับเจ้านายที่มีมาตรฐานใหม่ แล้วก็สงสัยว่าทำไมผลลัพธ์ไม่เหมือนเดิม เพราะโลกเปลี่ยนแต่เขาไม่เปลี่ยน เพราะคู่ต่อสู้ปรับตัวแต่เขายึดติด หลักกลยุทธ์ที่แท้จริงคือ ไม่ติดอยู่ในชัยชนะเก่า ไม่กลัวความพ่ายแพ้ใหม่ และไม่ยึดมั่นในแผนที่ตัวเองภูมิใจมากกว่าความจริงของสถานการณ์ เพราะกลยุทธ์ไม่ใช่แผนที่เคยถูก แต่มันคือการตอบสนองที่เหมาะสมกับตอนนี้ และในตัวเราเอง ความกลัวที่จะเปลี่ยนมักปลอมตัวเป็นความมั่นใจ เราหลอกตัวเองว่าแบบนี้เคยเวิร์ก ทั้งที่ลึกๆแล้วเราแค่ไม่กล้าเริ่มใหม่ แต่สิ่งที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่การลองวิธีใหม่แล้วล้ม แต่อาจเป็นการไม่ยอมเปลี่ยนแล้วจมโดยไม่รู้ตัว บทสรุปกลยุทธ์ กลยุทธ์ไม่ควรเขียนด้วยหมึก แต่ควรเขียนด้วยลมหายใจ เพราะลมหายใจต้องเปลี่ยนจังหวะอยู่ตลอดเวลา กลยุทธ์ก็เช่นกัน ต้องเปลี่ยนตามจังหวะของสถานการณ์ อดีตคือครูแต่ปัจจุบันคือสนามรบ ถ้าแผนของคุณไม่เคลื่อนไหว คุณกำลังกลายเป็นเป้าอยู่นิ่งๆที่รอถูกยิง ใครที่ยึดติดกับชัยชนะเดิมกำลังเดินเข้าไปในกับดักที่ตัวเองสร้าง ใครที่กล้าปล่อยมือจากแผนเดิม คือคนที่มีโอกาสรอดมากกว่าใครทั้งหมด แผนที่เคยพาเราชนะอาจกลายเป็นแผนที่พาเราตาย ถ้าเราใช้มันผิดเวลาผิดจังหวะและผิดบริบท เพราะอะไรที่เคยเวิร์กไม่ได้การันตีว่าจะเวิร์กอีกครั้ง และยิ่งเรายึดติดกับมันมากเท่าไหร่ มันยิ่งปิดตาเราไม่ให้เห็นทางใหม่ คุณกำลังเดินซ้ำบนทางที่เคยสำเร็จ หรือกำลังซ้ำรอยพลาดโดยไม่รู้ตัว บางคนใช้แผนเดิมเพราะกลัวลองใหม่ บางคนเดินซ้ำทางเก่าเพราะมันคุ้นชินมากกว่าทางที่ใช่ แต่ระวัง ทางเดิมที่คุณเดินทุกวัน อาจไม่มีทางพาไปสู่จุดหมายใหม่ ลองถามตัวเอง สิ่งที่ฉันทำอยู่ทุกวัน มันตอบโจทย์ปัจจุบัน หรือแค่ซากอดีต ฉันทำสิ่งนี้เพราะมันดีที่สุด หรือเพียงเพราะฉันไม่กล้าทิ้งมัน สิ่งที่เคยเป็นความสำเร็จตอนนี้มันกลายเป็นกรงขังแล้วหรือยัง จำไว้ ศัตรูจับแผนเราได้ง่าย ไม่ใช่เพราะเขาเก่งขึ้น แต่เพราะเราไม่เปลี่ยนเลย บางครั้งการหยุดใช้แผนเดิม อาจไม่ใช่เพราะมันผิด แต่มันแค่หมดเวลาแล้ว และคนที่รอดไม่ใช่คนที่มีแผนดีที่สุด แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไรควรเปลี่ยน ใช้ได้จริงปรับใช้กับชีวิตคุณ ก่อนใช้แผนเดิม ลองถามตัวเองว่า ฉันใช้เพราะมันเคยได้ผล หรือเพราะฉันกลัวจะคิดไม่ออก ฉันเชื่อว่ามันดี หรือแค่ไม่อยากเริ่มใหม่ ให้ตั้งคำถามก่อนลงมือทุกครั้งว่า สถานการณ์ตอนนี้เหมือนเดิมจริงหรือ เงื่อนไขเปลี่ยนใหม่ สิ่งที่เคยเวิร์กยังตรงกับจังหวะปัจจุบันหรือเปล่า วิธีสังเกตการเปลี่ยนแปลงรอบตัว ตลาด คนยังอยากได้แบบเดิมไหม หรือเปลี่ยนพฤติกรรมไปแล้ว มีเทคโนโลยีหรือคู่แข่งใหม่ที่เข้ามาเปลี่ยนเกมไหม ผู้คน ลูกค้าเปลี่ยนภาษาในการสื่อสารหรือไม่ เพื่อนร่วมงานเริ่มไม่ตอบสนองต่อวิธีการพูดแบบเดิมหรือเปล่า คู่แข่งคู่สนทนา เขาเริ่มเดาทางเราได้ไหม เขารอจังหวะโต้กลับอยู่หรือเปล่า แนวทางแบบเต๋าพัฒนาเครื่องมือรับรู้จังหวะ เต๋าไม่ได้สอนให้ควบคุมทุกอย่าง แต่สอนให้สังเกตความเปลี่ยนแปลง และปรับตัวให้สอดคล้องกับมัน คุณไม่ต้องเก่งกว่าใคร แต่คุณต้องไวกว่าตัวเองเมื่อวานในการปรับจังหวะ สรุปวิธีปรับใช้กลยุทธ์ในชีวิตจริง ถามตัวเองก่อนใช้แผนเดิม ฉันเลือกเพราะมันเหมาะกับตอนนี้หรือแค่สบายใจ สังเกตโลกภายนอก ตลาด ผู้คน คู่แข่ง สังเกตโลกภายใน ฉันกำลังใช้แผนนี้เพราะกลัวความไม่แน่นอนหรือเปล่า กล้าหยุดและเริ่มใหม่เมื่อจังหวะเปลี่ยน เพราะผู้ที่เปลี่ยนเร็วกว่าคือผู้ที่อยู่รอดนานกว่า ขงเบ้งอาจจะฉลาดที่สุดในสามก๊ก แต่แม้ยอดอัจฉริยะถ้าไม่ปรับแผนให้เหมาะกับเวลา ก็อาจพลาดได้เหมือนกัน อย่าหลงอยู่กับความสำเร็จในอดีต เพราะบางครั้งสิ่งที่เคยพาเรารอด อาจกลายเป็นสิ่งที่พาเราตาย ถ้าเราไม่เปลี่ยนตามเวลา แผนเก่าที่เคยเวิร์ก ถ้าไม่ยืดหยุ่นก็พร้อมจะพังเช่นกัน คุณล่ะกำลังใช้แผนเดิมกับสถานการณ์ที่ไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วคุณแน่ใจแค่ไหนว่าศัตรูยังไม่จับทางคุณได้ ถ้าคุณชอบบทเรียนจากสามก๊กแบบนี้ ที่ลึกทั้งกลยุทธ์และแรงทั้งแง่คิด ฝากกดติดตามช่องกลยุทธ์วิถีเต๋า และแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณอยากเตือนว่า อย่าติดกับดักแผนเดิมแค่เพราะเคยชนะ และในตอนหน้า เมื่อความไว้ใจกลายเป็นต้นเหตุของศึกในบ้าน อี พี สามสิบสาม โจโฉไว้ใจลูกมากไป เกิดศึกสายเลือด ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ แต่พลาดเพราะคิดว่าคนในบ้านจะคิดเหมือนตัวเอง อย่าพลาดเพราะศึกใหญ่ในชีวิต บางครั้งไม่ได้เริ่มจากศัตรูภายนอก แต่เริ่มจากคนที่เรารักที่สุด ไม่มีแผนใดที่ใช้ได้ตลอดชีวิต มีแต่คนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเปลี่ยนเท่านั้นที่รอดไปได้จนสุดทาง ขอบคุณที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ